สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับมีจปรุ่นพี่ท่านหนึ่งเคยสอนผมไว้ว่า จงเป็น safety ที่ แข็งแกร่ง แต่อย่าแข็งกร้าว จงเป็น safety ที่ อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ แข็งแกร่งแต่อย่าแข็งกร้าวคือยังไงครับ เราเป็น safety ที่เคร่งครัด ที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี เราทำงานในเชิงความปลอดภัยด้วยความแข็งแกร่งเข้มแข็ง แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปแข็งกร้าวใส่ใครนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปแสดงอำนาจบาตรใหญ่กับผู้รับเหมา กับใครก็แล้วแต่ที่ต้องมาดีลงานกับเรา อันนี้คือความหมายของคำว่าแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกร้าว จงเป็น safety ที่อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ เราอ่อนโยนได้เราให้เกียรติผู้อื่นได้เราให้ความเคารพผู้อื่นได้แม้แต่ผู้รับเหมาที่มีวุฒิภาวะ มีวัยวุฒิมีคุณวุฒิที่ดีกว่าเรา เราก็สามารถที่จะให้เกียรติเขาได้ ยกมือไหว้เขาได้ด้วยความเต็มใจนั่นคือความอ่อนโยน แต่อย่าอ่อนแอ เวลาไปตรวจผู้รับเหมา เวลาไป consult ให้ผู้รับเหมา ผิดคือผิด ถูกคือถูกว่ากันไปตามเนื้อผ้า ว่ากันไปตามเนื้องาน อย่าอ่อนข้ออย่าอ่อนแอ อย่ายอมอย่าอ่อนยอมในเรื่องของความถูกต้อง ความถูกต้องในที่นี้คือระเบียบข้อกำหนด procedure กฎหมาย กฎข้อบังคับ นะแต่ไอ้คำว่าไม่ยอมเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอย่างเราจะนำไปปรับใช้ว่าไม่ยอมในนิยามของเราเนี่ยไม่ยอมแบบไหน นะ เพราะฉะนั้น สองประโยคนี้ที่พี่จปรุ่นเก่าเคยสอนผมไว้ผมยังมาปรับใช้ในชีวิตการทำงานอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ แข็งแกร่ง แต่อย่าแข็งกร้าวแข็งแกร่งดีครับ แต่แข็งกร้าวไม่ดี แข็งแกร่งในสิ่งที่ถูกต้อง แข็งแกร่ง ในสิ่งที่ควรที่จะทำ อย่าแข็งกร้าว กับใครก็แล้วแต่ ต้องให้เกียรติทุกคน นะครับที่เราควรให้เกียรตินะ คนที่เราไม่ควรให้เกียรติเราก็ไม่ต้องไปให้เกียรติเขานะครับคนที่ไม่ให้เกียรติเราก็ไม่มีความจำเป็นที่เราต้องให้เกียรติเขา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด นะครับอ่อนโยน เราอ่อนโยนได้การอ่อนโยนการอ่อมน้อมถ่อมตนเป็นคุณสมบัติของผู้ใหญ่ ของผู้ที่มีวุฒิภาวะที่ดี นะครับใครๆก็ชอบคนอ่อนน้อม ใครๆก็ชอบคนถ่อมตน ไม่มีใครชอบคนที่อวดเบ่ง เก่งไปซะทุกเรื่อง กูแน่กูเจ๋งกูไม่ฟังใคร นะไม่มีใครที่ชอบคน หยาบโลนหยาบคาย หรือยกตนข่มท่าน มันไม่ใช่ความอ่อนโยน นะครับ อ่อนโยนได้แต่อย่าอ่อนแอ อย่าอ่อนแอให้กับความไม่ถูกต้อง อย่าอ่อนแอให้กับการกระทำที่ไม่ปลอดภัย พฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัย สภาพการที่ไม่ปลอดภัย เราจะจัดการกับ สภาพการอย่างนี้อย่างไร สถานการณ์อย่างนี้อย่างไร อยู่ที่บริบทของเรา อยู่ที่อำนาจหน้าที่ของเรามีแค่ไหนด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปทำเกินอำนาจของตนเอง นะครับ อย่าทำเกินหน้าที่ อย่าทำเกินอำนาจ มันจะทำให้เราอยู่ลำบาก นะ เพราะฉะนั้น Job Description JD เขียนไว้ให้เรามีอำนาจหน้าที่แค่ไหน ทำแค่นั้น ส่วนอันไหนที่เกินอำนาจหน้าที่ของเรา มันจะเป็นอำนาจหน้าที่ของคนอื่น อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ อย่าอ่อนแอ ในบทบาทในอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ นะครับ ฉะนั้น วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ 2 ประโยคนี้นะครับ แข็งแกร่งแต่อย่าแข็งกร้าว อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ สวัสดีครับ